เคยสักพระราหูเป็นน้ำมันที่ท้องครับ
ณเวลานี้ท้องมีปัญหา
ครับ
เป็นมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ปัญหาตอนหลังนี่
สุขภาพไม่ดี
ไม่ดีประมาณ
มีที่ท้องอย่างเดียวเหรอ
ปวดเข่าค่ะ
ปวดเข่าปวดขา
หัวเข่าอีก
ค่ะ แล้วก็มีกุมารห้าองค์ค่ะ
อ้าว ท้องกับเข่า
ครับ
เพราะว่าสักพระราหูมาค่ะ สักพระราหูที่ท้องมาค่ะ
สักพราทุยที่ท้องเหรอ
เป็นน้ำมันเจ้าค่ะ
สักน้ำมันสมัยหนุ่มๆตอนบวช
เลยปวดท้องเหรอ
มีอาการปวด
บวชนี่มาปวดตอนหลังครับมาปวดตอนหลัง
สักตอนสมัยหนุ่มๆมาปวดตอนหลังค่ะ
ก็เข้าใจไงสักที่ท้องก็เลยปวดที่ท้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็อืด
ท้องก็จะอืดนะครับอาจารย์ แล้วขานี่ก็ไม่ยอมหายเนี่ยตอนนี้ปฏิบัติไม่ได้ครับนั่งพอนั่งแล้วเวทนาเกิด
อ่าสักที่ท้องปวดที่ท้องมีเด็กไหม
เด็กไม่มีนะครับ
มีแต่ของแม่ที่เสียไปแล้วสาม
มีแต่กุมารกุมารที่ผม
ไม่ของตัวเราอะมีเปล่า
ผมไม่มีครับมี
กับแฟนอ่ะ
มีแต่ลูกของ
ไม่กับเธออะตัวเธอเองเนี่ยมีแฟนน่ะแล้วแล้วมีลูกที่แท้งไปมีเปล่า
ไม่มั่นใจครับเพราะว่าตอนท้องเนี่ยเขา
ไม่รู้
ผมเคยเห็นเด็กสองคนกับลูกชายคนเล็กอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ไม่มั่นใจไม่รู้เลย
ครับ
อ่าไม่รู้เลยว่ามีเด็กหรือเปล่า กุมารมีเปล่า
กุมารก็รวมเนี่ยแหละครับที่ว่า
ห้าองค์ค่ะ
ไม่
ของแม่ของแม่เขา
ห้า
ของแม่สามและของตัวเอง
ของแม่ยายด้วยแม่ยายเสียไปแล้ว
หนึ่งและเขามาขออยู่อีกหนึ่งที่รู้นะ
เราไม่ได้บังคับเขามานะคือว่าเขามาขออยู่
แต่ของแม่อะสามแต่นี่เขาไปแล้วแม่เขาไปแล้ว
สักนี่สักอย่างเดียวหรือเปล่า
มีสักอย่างอื่นอีกไหมคะ
สักเยอะครับ แต่ว่า
สักทั่วตัว
ครับ
อ่าสักทั่วตัว มันมีสักท้องด้วยเน้นแต่ว่าจริงๆก็คือสักทั่วตัว
ครับ ครับ
แล้วอาการสุขภาพก็เป็นทั่วตัวด้วยเปล่า
ไม่อะครับ
เป็นที่เข่ากับที่ท้อง
ครับ
เน้นหนักที่เข่าที่ท้อง
ครับ
อ้าว
เคยไปรักษามาแล้วแต่ตอนพอพอหายแล้วดีแล้ว
ปัญหาอย่างอื่นไม่มีใช่ไหมการงานการเงิน
การการเงินครับ การเงิน
การเงินก็ไม่ดีอ่า
ครับ
งานไม่ดี ครอบครัวโอเค
ครับ
อ่า ท่านเทวดา กุมารห้า เด็กของตัวเองไม่รู้ไม่มั่นใจ สักที่ท้องและสักทั่วตัว
สักอะไรกันเล่าท่านเอ๋ย
สักพระราหูที่ท้อง
เพราะอะไรเลยถึงสักนั่นแหละหนอ
นับถือเป็นครูบาอาจารย์ครับ
ครูบาอาจารย์
นับถือเป็นครูบาอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์กันนั่นเอ๋ย ไม่ควรเลยมาอยู่ในตัวคน
เป็นพระหรือเปล่า
ไม่ควรอยู่ในท้องนั่นแหละหนา
เป็นพระหรือเป็น
ไม่ควรเอาท่าน
คนที่สักให้
ที่สักให้เหรอ
ราหูมา
พระใช่ไหมคะ
อยู่ในตัวใช่ไหมเล่าท่านเอ๋ย
สักพระราหูอยู่ที่ท้อง
ก็เขาบอกว่าเคารพเป็นครูบาอาจารย์ฉะไหนท่านเอาครูบาอาจารย์มาอยู่ที่ต่ำเล่า ทำไมไม่สักให้เหนือหัวไปเลยเอ่ย จะได้อยู่เหนือหัวกันเลยไงเล่าเอ่ย
มันไม่มีผิวหนังอะไรที่จะเหมาะสมในการสักให้เห็น
ข้าพูดประชดแค่นั้นแหละท่านเอ๋ย ไม่ควรเลยนั่นแหละหนอ เหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละพอ ไม่ควรสักหนอไว้ในตัวนั่นแหละเอ๋ย
อ่า ณเวลานี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ก็รู้นี่ว่าฤทธิเดชพระราหู มากมายอยู่นั่นแหละหนา วันนี้ขี้เกียจไม่มา นอนฟังดีกว่าคาแล้วแต่มึง ไม่สนใจไอ้มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน พวกมึงหนาไม่ใส่ใจความค้ำจุน ไม่รู้หรอว่ากูทำอะไรบ้าง มนุษย์นั้นเอาแต่กูไปอ้างเอ่ย กูไม่สนใจเลยหรอกนะ หากกูมาเดี๋ยวอมมึงมิดตัวนั่นเลย
อ่ะอย่าเพิ่งมาเลย โปรดส่งรายละเอียดมาก็พอ พระราหูไม่พอใจ
ครับก็ผมดูคลิปอะครับผมได้มาที่นี่ เพราะว่าวันนั้นเด้งขึ้นมา
เราจะขอขมาวิธีไหนได้บ้าง
ผมดูในยูทูบนะครับเด้งขึ้นมาได้เห็น
ขี้เกียจฟังจังเลยท่านเอ๋ย เสียเวลานอนเลยนั่นแหละหนา
คือเธอไปสักเพราะว่ามีคนแนะนำหรือว่าเธอไปสักเอง
ครับตอนบวชเป็นพระครับ
ตอนบวชเป็นพระเจ้าค่ะ
ตอนบวชเป็นพระค่ะ
ตอนบวชเป็นพระด้วย และอาจารย์เป็นคนสักให้หรือเราเป็นคนคิดสักเอง
ก็ผมถามครับว่าสักพระราหูได้ไหมท่านบอกว่าได้
คือเราเป็นคนไปถามพระที่เขาสักเป็นไปถามเขาว่าจะสักพระราหูได้ไหม
ครับผม ครับ
เขาบอกว่าสักได้ เราบอกงั้นก็ช่วยสักที่ท้องให้เราดอย ใช่ไหม แท้จริงแล้วพระองค์นั้นเนี่ยเขาก็ทำตามความต้องการของเรา
ครับผม
อ่าเราอยากเอง ปัญหาก็เลยเกิด
ผมไม่เคยห้อยพระผมห้อยห้อยพระราหูอย่างเดียว
พระราหูกำลัง
เป็นมาทีหลังนะ
ทรง จะกลิ้วแล้วนะ
นะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะระเบิด ว่าทำไมไปสักในที่ที่มันต่ำทำไมไม่สักที่หน้าผากไปเลยวะอ่าเป็นว่าไม่ยอม เพราะมัน
ใครไม่ยอมกันเล่าท่านเอ๋ย
การสักต่ำเกินไป
สักสูงหรือต่ำก็ไม่ควร ไม่ควรอย่างยิ่งแหละท่านหนา ไม่ควรนั่นแหละคา ยิ่งสักต่ำหนายิ่งไม่ใช่เลย
ก็นี่คือผลไง ตอนนี้เธอก็เจ็บปวดอยู่ใช่ไหม
ครับผม
หาทางรักษาไงก็ไม่หายใช่ไหม
ครับก็ทานยาอยู่ครับ
ก็เขาคงไม่ยอมเธอหรอก
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นใครก็ตาม เอารูปเราไปไว้ที่ที่มันไม่เหมาะสม เห็นเมื่อไหร่ก็โกรธเมื่อนั้น ตามนี้
ครับ
เอายังไงกันท่านเอ๋ย พระราหูเลยหันหลังแล้วสิ ไม่สนใจแล้วสิท่านเอ๋ย ไม่ง้อด้วยเลยแหละนั่นหนอ
เอาเรื่องกุมารไปก่อนดีกว่า อะไรที่เคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปก่อน
ได้แหละท่านเอ๋ย กุมารเลยกี่องค์กันเล่าเอ๋ย
ห้าองค์เท่าที่รู้
พร้อมให้บุญได้หรือเปล่าเล่า ให้กุมารเจ้าไปเกิดใหม่ได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้ครับ
ห้าสิบวันนะท่านเอ๋ย
ห้าสิบวันได้เปล่า
บวชที่ไหนครับอาจารย์
ฮะ
บวชที่ไหนคะ
บวชที่ไหน
บวชที่ไหนก็ได้ไปบวชที่อื่นเลย
ครับ
ไม่ต้องไปบวชที่นี่หรอก ตั้งใจบวชทำให้ดีจะได้ไปเกิด
ครับ
แล้วจะได้ดีขึ้น
ครับ
อย่าไปอย่าไปทำเล่นๆนะ
บวชศีลแปดครับ
ไปบวชที่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกอ้าวเขาไปบวชให้ตามนี้
ก็ได้แหละท่านเอ๋ย หากตั้งใจเลยนั่นแหละนะ ให้กุมารเปลี่ยนภพภูมิใหม่ครา จะได้ไม่มาวุ่นวายอีกนั่นแหละ
อ่าทีละเคสไปก่อนเอาเรื่องกุมารไปก่อนตามนี้
ครับ
ห้าสิบวันนะท่านหนา เอาเสื้อผ้านั่นแหละเอ๋ยฟุตบอลเลยสองลูกนั่นแหละท่าน
อ้าวลูกฟุตบอลด้วยอาหารการกินอะไรก็ได้ใช่ไหม
อาหารการกินสุดแล้วแต่ กินได้หมดไม่เถียงกันหรอกหนา
อ้าวขนมนมเนยไปซื้อเซเว่นเอานะ
ครับ
ตามนี้
ชื่อนั่นแหละค่ะ ง่ายๆหนาไม่ยากเย็นหนึ่งสองสามสี่ห้านั่นแหละเอ๋ย
อ่า กุมารหนึ่งกุมารสองกุมารสามกุมารสี่กุมารห้า
ครับผม
ตามนี้นะ
ครับ
อ่า จบแล้วก็เรื่องบุกุมารออกไปสุขภาพบรรเทาลงบ้างไหม
ต้อง
พระราหูยังอมไว้สิท่านเอ๋ย ไม่ยอมเลยนั่นแหละหนาโกรธเคืองกิ้วเลยแหละครา ไม่สนใจหนาไม่มาเจรจา
เอาส่วนที่กุมารทำให้มีปัญหาคือส่วนไหนบ้าง
เข่าทั้งตัวแหละท่านเอ๋ย นั่นแหละเลยมีส่วนนั่นแหละหนา เห็นเป็นเช่นนี้นั่นแหละค่ะ ติดขาดการงานหนาเงินก็ด้วยนั่นแหละ
อ่ายังไงก็ตามอ่ะมีส่วนอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อกุมารห้าดวงออกไปอะไรอะไรมันก็จะลดระดับลงบ้างหรือเปล่า
ลดบ้างแหละท่านเอ๋ย แต่ไม่หมดเลยนั่นแหละหนอ เพราะองค์พระราหูพอ อมอยู่หนอไม่ยอมคลายกันแหละเอ๋ย
อ้าว ก็แล้วแต่พระราหูจะเมตตา แต่ตอนนี้ทำเรื่องที่ทำได้ก่อนก็คือทำให้เด็กไปก่อนดีไหม
ได้แล้วท่านเอ๋ย
อ่า
ใครจะรู้ใจเขานะท่านหนา ไม่สนใจด้วยสิค่ะข้าก็หมดปัญญาเจรจาเอ๋ย
ตั้งใจปฏิบัติไป เดี๋ยวถ้าโชคดีอาจจะมีช่องทางตามนี้นะ เพราะว่าคนสูงพระราหูคนสูง และท่านก็ไม่คุยกับใครง่าย ๆ และก็ไม่ฟังใครด้วย เพราะฉะนั้น
อายอีกสิท่านเอ๋ย ท่านนั้นเลยมีแต่อมคนอื่นหนา แต่มึงเอากูมาอยู่ในท้องครา อายสิหนานั่นแหละท่านเอ๋ย
อ่า
แล้วรูปเคารพที่บ้านล่ะครับ
ใครนะ
รูปเคารพพระราหูที่บ้านครับรูปภาพที่บ้านครับ
ลูกอะไรนะ
รูปภาพรูปพระราหูอยู่ที่บ้านครับ
เคารพ
ครับใช่รูปหล่อ
รูปหล่อ
ดูแลเคารพแต่ว่าไม่มีปัญญา
ครับ
ไม่รู้สถานะ
ไม่ยอมมาท่านเอ๋ยอ้อนวอนเลย ไม่สนใจเลยหันหลังสิหนา
เอาห้าสิบวันจบไปก่อนแล้วกัน อย่าไปถามพระราหูเลยตอนนี้คนกำลัง
เอาบุญเสี่ยงโชคก่อนครับเอาบุญเสี่ยงโชคก่อน
เขาเรียกอะไร คนกำลัง
กำลังโกรธครับ
ไม่พอใจ
ใช่แล้วท่านแหละค่ะ
กำลังโกรธ
เกิดโกธาขึ้นมาจะลำบากไง
คนโกรธอยู่อย่าเพิ่งไปคุยด้วย ให้เขาเย็นก่อน ค่อยว่ากันตามนี้ ดูจากผลงานห้าสิบวันนี้ไปก่อนตามนี้ แล้วก็อธิษฐานถึงท่านด้วยแล้วกัน ผมไม่มีเจตนาครับ ผมเป็นคนไม่รู้จริง ๆ ผมเคารพอะไรก็ว่าไป อ้อนวอนเหมือนอ้อนวอน ผู้ใหญ่นั่นแหละ ตามนี้นะสาธุไปได้ พระราหู
ปล่อยสัตว์อะไรไหมคะ?